ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถเช็ควันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กวางจะทำคลิปนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะมีโอกาสชัดเจนไหมนะคะ กวางก็จะตอบคำถามนี้ให้ในคลิปนี้นะคะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ Hangman ค่ะไพ่ Hangman เนี่ยมา confirm แน่นอนค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีความครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ หรือเวลาคุณกับเขาเนี่ยคุยกันเนี่ยก็มักจะมีปัญหาในเรื่องเดิมๆนะคะ ให้คุณรู้สึกปวดหัวนะคะ หาทางออกไม่ได้นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเลิกคุยกันมาก่อนนะคะ แล้วเขาอาจจะกลับมาในช่วงนี้นะ หรือว่าณตอนนี้คุณกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ ก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะ ที่เขาจะหวนกลับมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เพราะมีไพ่ของการหวนคืนกลับมาค่ะมาดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีไพ่9ดาบค่ะ เครียดเนาะเห็นไหมดูจากไพ่เครียดมากๆเลยเนี่ยบางคนเนี่ยถึงขนาดว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะมาดูกันต่อไพ่ Tower ค่ะ ไพ่ Tower เนี่ยมันเหมือน เราไปเจอเหตุการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าช็อกมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นว่าอยู่ๆเขาก็หายไป โดยไม่ล่ำไม่ลาเลยนะคะ ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยนะคะ หายไปก็หายไปดื้อๆเลยนะคะ ก็ทิ้งความช็อกไว้ให้เราอยู่นะคะ หรือว่าอันเนี้ยค่ะ คุณอาจจะไปรู้มาก็ได้ค่ะ ว่าคนคุยของคุณเนี่ยยังคุยกับคนเก่าอยู่ คนคุยเก่าของเขาแฟนเก่าของเขานะคะนะทำให้คุณมีความช็อกเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่7เหรียญค่ะ บางคนเนี่ยคุยมานานละคุยแบบอาจจะเกินเนี่ยขอดูหน่อยเกิน6เดือนขึ้นไปนะคะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เนิบเนิบเฉยเฉยนะคะไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยนะคะ มาดูต่อนะมีไพ่ Hierophant นะคะ บางทีเนี่ยตอนนี้ บางคนเนาะอาจจะรู้สึกปลงแล้ว ยังไงก็ได้กลับมาก็คุย จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะไม่อยากที่จะคิดไม่อยากที่จะ plan อนาคตให้มันไกลมากนักแล้วนะคะขอแค่ว่าสรุปแล้วมาเนี่ยรู้สึกดีกับเราหรือเปล่าชัดเจนหรือเปล่าความรู้สึกของเธอยังดีอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวกวางขอดูราศีหน่อยนะคะว่ามีราศีอะไรบ้างนะ ราศีที่คุณคุยอยู่นะ มีราศีพฤษภนะคะ ต่อมาค่ะเป็นราศีธนู แล้วก็ราศีกันนะคะแล้วก็ราศีกรกฎค่ะขออีกหนึ่งใบนะ หนึ่งใบก็ราศีกุมภ์ค่ะ ใครที่มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็ราศีที่วางเปิดมาคล้ายๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะชัดเจนไหมนะ กวางอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งซีเรียสนะคะนะ คำตอบเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาว่าดีก็ได้ไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็ไม่ใช่ดวงของทุกๆคนนะคะถ้าอยากที่จะดูแบบจริงๆจังๆ confirm จริงๆนะคะก็แนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะโดยเอาชื่อคุณและก็ชื่อเขา นะคะต้องมีชื่อนะเป็นชื่อเล่นก็ได้นะคะขอให้เป็นชื่อคุณและชื่อเขา information อย่างอื่นพวกวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นนะคะมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสจะชัดเจนไหมในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์มาดูกันค่ะไพ่ Justice นะคะ ตามด้วยไพ่ Devil ค่ะ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญค่ะ แล้วก็ Hermit นะคะ ตามด้วย Empress นะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กวางขอตอบเลยค่ะว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไปค่ะว่าบางคนเนี่ย อาจจะไปรู้เรื่องราวในอดีตของเขาใช่ไหมคะว่าคนคุยเก่าเขากลับมาแฟนเก่าเขากลับมาหรือว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เลิกลากันแบบเด็ดขาดนะคะ เนี่ยไพ่นี่ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่คนเหล่านั้นเนี่ยค่ะยังคงพัวพันอยู่กับความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยทำให้เขาชัดเจนไม่ได้นะคะ นะแล้วก็ต้องระวังด้วยค่ะทำไปทำมาเขาจะไปคุยกับคนนั้นนะคะแล้วเรากลายเป็นความสัมพันธ์ที่ Devil ไปกลายเป็น toxic ไปมือที่3อะไรแบบนี้นะคะ นะ กวางคิดว่า ตอนแรกอ่ะไม่ได้มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุยกันมาอยู่ดีๆค่ะคุยกันมาอยู่ดีๆ แล้วก็ดูท่าทีแล้วดูเหมือนจะจริงจังใช่ไหมคะไม่รู้มันอุบัติเหตุอะไรนะมันมีเหตุการณ์ช็อกขึ้นมานะคะกวางก็ อาจจะยกตัวอย่างได้ไม่หมดนะคะมันมีเหตุการณ์ช็อกบางอย่างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันดูเปลี่ยนไปค่ะ นะ ตัวเขาก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่นะคะยังไม่สามารถที่เป็นโลกใบเดียวกันได้นะเขายังคงไม่อยากแชร์เรื่องราวไม่อยากแชร์ story อะไรของเขานะคะนะยังอยากเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่าอยากอยู่คนเดียว นะคะ แล้วก็ ต้องระวังอะนะกวางกลัวว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจากมือหนึ่งอะกลายเป็น มือที่สามเฉยเลยอะที่ทั้งที่คุณอะไม่ได้ผิดอะไรเลยนะทั้งที่คุณไม่ได้ผิดอะไร เขาก็ตอนแรกเขาก็แสดงตัวว่าเขาคลีนแหละเขา ไม่มีใครอะไรเงี้ยทำไปทำมาไม่รู้โผล่มาอีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะดังนั้นนะคะ เช็คก่อน เช็คก่อนนะต้องสืบต้องส่องโซเชียลนะคะ บางคนส่องเก่งอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้เนี่ยมันมีไพ่ของความลังเลใจอยู่นะคะการที่คนเก่าๆเขากลับมาหรือว่ามีเรื่องราวอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเขามันทำให้เขาลังเลนะคะแล้วมันกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณค่ะ นะอย่าเพิ่งน้อยใจไปอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากไปนะคะกวางขอเปิดไพ่ให้อีกนะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุ้มค่าแก่การรอคอยไหมนะ คุ้มค่าแก่การรอคอยไหม3เหรียญค่ะ ตามด้วย2เหรียญค่ะแล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ5เหรียญค่ะ1ใบค่ะ The Star ค่ะ ถามว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยไหม บอกตามตรงนะ <laughs> ต้องมีคนเกลียดกวางแน่ๆเลยอะ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในการที่จะรอความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนนะ เพราะไพ่มันยังขึ้นมี2เหรียญนะคะ นะ2เหรียญคือความไม่ชัดเจนค่ะคือมันยังเป็นอะไรที่ balance ไป balance มาเดี๋ยวไปซ้ายทีเดี๋ยวไปขวาทีนะคะ ไม่ไปทางหนึ่งซะทีเดียว จะทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากนะคะไพ่5เหรียญค่ะ บางคนอาจจะเจอแล้วนะตอนนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะตอนนี้แล้วนะคะที่ต้องแบบ คอยตามเขานะคะคอยแบบอยากที่จะพูดคุยกับเขานะคะแต่ว่าดูเหมือนตัวเขาเริ่มเฉยๆ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อยากคุยกับคุณแหละนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีความเฉยชามากขึ้นเฉยเมยมากขึ้นนะคะพอมันเป็นแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกน้อยใจไง มันทำให้เรารู้สึกโอ๊ย ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้หนออะไรแบบนี้นะคะไพ่ขึ้นมาใบแรกค่ะเป็นไพ่3เหรียญไพ่ของความเป็นเพื่อนค่ะดังนั้นน่ะอาจจะต้องลงมาเป็นเพื่อนกันก่อนไหม แบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปคิดว่าเธอกับฉันจะต้องเป็นอะไรกัน นะคะแบบคุยแบบรีแลกซ์กวางก็ว่ามันก็ยากอยู่แหละแต่ว่า เราก็ต้องแบบรีแลกซ์ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องคาดหวังอ่ะ นะคะ ดังนั้นไพ่ที่ขึ้นมากวางคิดว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ นะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างอ่ะมันบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งคุยกันใช่ไหมคะอาจจะเพิ่งแบบเพิ่งรู้จักกันเมื่อ ปลายเดือนมกราเอง แล้วอยู่ๆจะให้มาชัดเจนเดือนกุมภามันเร็วไปนะเธอนะถ้าในกรณีนี้มันก็ดูเร็วไปนะคะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะอ่ะอันนี้ว่าขอเปิดไพ่อันนี้อีกอันนึงนะคะขอดูความรู้สึกนิดนึงนะคะว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะมีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็อัศวินถือ ดาบนะคะแล้วก็ตามด้วย1ไม้ค่ะ9ไม้ค่ะ ตามด้วย Lover ว้าวนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขายังมีความรู้สึกชอบคุณอยู่นะ มี passion นะคะ ยังนึกถึงคุณอยู่นะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณ เนี่ยมันมีไพ่ Lover ขึ้นมานะคะอยากอยู่ใกล้ๆคุณแต่ Lover อันเนี้ยมันดูแปลกๆไหม มันดูว่ามันมี3คนแบบชัดเจนเลยไหม นะคะ นะแต่ว่าเอาเป็นว่าความรู้สึกของเขาอะนะคะ มีให้เราแล้วกันมีให้เรานะคะอย่าไป <laughs> โฟกัส3คนนะ3จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายถึงว่าตัวเขามี passion กับเราก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ได้จริงจัง เนี่ยความหมายในมันเป็นแบบนี้นะคะนะ แล้วตัวเขาเองนะคะเขาคิดว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจยาก เขาคิดว่าตัวเราอ่ะกับตัวเขาเนี่ยเข้าใจยากจังเลยอ่ะมันเข้ากันไม่ค่อยได้อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าอ่ะนะคะ นะแต่นี่คือมันเป็นความคิดของเขานะคะ แต่ว่ากวางก็เห็นนะว่าไพ่ก็ ตัวเขาเนี่ยเขาก็อยากที่จะเข้ามาหาคุณนะ อยากที่จะพยายามที่จะเข้าใจคุณพยายามที่จะ ล้วงความคิดของคุณว่าคุณเนี่ยคิดอะไรอยู่อะไรแบบนี้นะคะไพ่หนึ่งไม้เนี่ยคือไพ่ของ passion ไพ่ของ sexual card นะคะ นะเขาอยากที่จะพูดคุยอยากที่จะสนิทสนมนะคะอยากจะสื่อสารนะ แต่ว่าการสื่อสารของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคอาจจะเป็นคนอื่นที่เข้ามา แทรกกลางนะคะหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกัน นะคะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณกับเขาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป นะอยู่ด้วยกันก่อน อ่ะกวางขอไพ่ข้อความหน่อยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะมาเช็คกันค่ะว่าเขาคนนี้ จะโอเคหรือเปล่า อันนี้มันมีคนอื่นเข้ามาใช่ไหมมีแฟนกงแฟนเก่าหรือว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรแบบนี้ ถ้าคุณอยากถามกวางนะว่า เขากับคนใหม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามได้นะถามได้ กวางไม่ซีเรียสเลยอยากถามอะไรถามได้ทุกคำถามแต่ว่า <laughs> อยากให้คุณแบบโอเคด้วยถ้าเกิดว่าเวลากวางตอบไปแล้วถ้าเกิดคำตอบมันไม่ดีอ่ะคุณจะแบบ จะเกลียดกวางหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะกวางอ่านตามไพ่อยู่แล้วนะคะไม่มีการใส่อารมณ์อะไรเข้าไป กวางขอดูหน่อยนะ เขาบอกว่าความน่าสนใจมันลดลงเพราะดราม่ามันเยอะเกินไปมือสั่น เขาว่าคุณน่ะดราม่ามากเกินไปนะคะมาอีกใบหนึ่งค่ะ โอ้ยใช่เลยคุณขา คนเก่าๆของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาแล้วก็ยังตัดไม่ขาดโอ้ my god ไพ่มันไปในทิศทางเดียวกัน แสดงว่า สิ่งนี้สถานการณ์เนี้ยมันค่อนข้าง confirm แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เกิดไม่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่กวางเปิดไพ่ออกมาแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นนะ กวางเป็นคนอ่านไพ่ค่ะกวางไม่ใช่ผู้วิเศษ <laughs> ที่เปิดมาแล้วทุกอย่างมันจะเป็นแบบนั้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ อีกใบหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากทักทายหาคุณนะคะแต่เขาอะกลัวว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะไม่ตรงตามที่เขาต้องการ นะคะ เป็นพวกคาดหวังเหมือนกัน นะคะอ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะอันนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดติดตามกวางด้วยนะคะกวางออกคลิปทุกวันค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย